ตัวโหดตัวโกงวันนี้ขอเสนอ เฟอร์นันโด ตอเรสล่างลิเวอร์พูล ได้เวลาแล้วสินะ เอลนินโย สวัสดีครับผม TOP OFFSIDE นะครับผมก็มาต่อกันเลยนะครับผมกับรายการตัวโกงใน part ที่สองกันแล้วนะครับผมโดยใน part นี้นะครับผมได้เปิดโหวตไปนะครับระหว่างเอ่อเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับผมเอลนินโยของเรานะครับผมในร่างไอคอนลิเวอร์พูลนะครับผมตันเก้าสิบเก้านะครับและก็เจอกับ บัตติสตูต้า นะครับผม ตัวนี้ก็โรม่าก็เก้าสิบเก้าเช่นเดียวกันนะฮะผลโหวตก็ เป็นทางด้านของเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับผมที่เอาชนะไปได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยววันนี้เราไปจัดแมตช์สักแมตช์ใน rank กันดีกว่านะครับว่าจะโหดเอาเรื่องไหมเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้า ranking กันแล้วนะครับผมผมมาในโลโก้ลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเจอหนึ่ง สอง สาม สี่เฮ้ย เลขสวยว่ะทุกคนใครเจอใครเคยเจอบ้าง เลข rank โคตรสวยอ่ะหนึ่งสองสามสี่เฮ้ย แล้ววันนี้นะครับผมก็เอาเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับยืนคู่กับ บัตติสตูต้าซัดเลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใครจะยิงได้เยอะกว่ากันนะครับผม โอ้โหดูทีมฝั่งตรงข้ามครับผมเป็น full feature เลยนะ อ่า
Okay.
เอ่อตามชื่อนะครับผมที่ผมอ่าน ก็มีคำลงท้าย ซี อาร์ เจ็ด นะครับผมก็น่าจะมาจากคลับ ซี อาร์ เซเว่น นะฮะ ก็คลับนี้ก็พอมีชื่อเสียงอยู่นะครับผมเคยผ่านหูผ่านตากันบ้างแหละ นะครับผมโอเคจัดไปนะผมใน part ที่สองนะครับผมรายการตัวโกงนะฮะ ทุกคนนะฮะเลือกมาหลายคนมากนะครับผมเกี่ยวกับเฟอร์นันโด ตอเรสร่างไอคอนลิเวอร์พูลนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในแมตช์นี้นะว่าจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับผมกับ part ที่สองของเรานะฮะเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับผมเอลนิโญของเราครับเกมเริ่มครับ วันนี้เรามาในแผนเดิมนะฮะ สี่สามหนึ่งสองครับผมเล่นอยู่แผนเดียวนี่แหละ ไปครับ ฮาวเวดครับผม ทีมเขานี่ไม่มีไอคอนเลยนะครับผมเป็นจะเป็นเอ่อ feature ทั้งหมดเลยนะครับผมก็น่าน่าสนใจดีนะครับ
But the level of
อัฟโซเดวี่ครับ บอลขึ้นทางด้านซ้ายครับเนย์มาร์ไม่ผ่านแล้วฮะ
who uh,
เซอร์จิโอเดสครับ
round the block for their tickets as soon as we knew
อย่างติดที่เดวี่ครับแต่ว่าบอลออกข้างไปแล้วครับผม
to begin and begin it well.
เจอลาดครับจะทุ่มบอลขึ้นมา ฝามที่เจอเดสครับผมเปลี่ยนแกนมาเลย
Stage
เฮอร์นันเดสครับ
players to
เดบรอย
here ahead of
วีล่าครับ
such an important game.
ฝามาเจอลาดครับเห็นช่องแล้วแทงมาบัสติตูต้าเอ้ยไม่ใช่ บิงแฮม เดสขึ้นมาบัสติตูต้าเรียบร้อย go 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 โอ้โห หลายคนบอกว่ายิงหนักยิงแรงครับผมบาติสตูต้านี่ก็โหดเอาเรื่องอยู่นะ
Really has a bit of
วันนี้ได้รับหน้าที่ครับผมมายืนคู่ฟุนโดตอเรสซะเลยครับบาติสตูต้าครับผม
careless
จัดไปหนึ่งลูกครับ
City.
แล้วเขามาแล้วครับขายฮาแวดหลุดลงติดเซฟแล้วยังไงลูกนี้ซ้ำเรียบร้อยโอ้โห นำได้แป๊บเดียวเองครับผม
Donnarumma
โอ้โหโดนตีเสมอซะแล้วครับจากไคฮาแวดแล้วฮะ
right out of the danger area. Oh, Peter, you can't teach that.
มากัน ต่อครับ
You either
ตอนนี้แรงผมอยู่ที่เอ่อพันสี่ร้อยเก้าสิบ หกหรือเปล่า
another level to else.
นะครับผมก็เล่นตกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ
And that has added a whole
ไป โอ้ยแล้วแทงหลุดเลยครับเอาละครับฟนโตเลสหลุดเดียวลงลงลื่นล้มโอ้โห
It's off target and by
ไม่น่าลื่นเนี่ยทุกคน
Well, you can only
อืมถ้าถ้าไม่ลื่นนี่หายแล้วนะครับ
like that.
โอ้ไปลื่นก่อน ไม่เป็นไรครับ ยังเหลือเวลาเยอะแยะ มาดูทีมเขาเล่นดึงหลบมาหนึ่งสวยครับ แต่จ่ายลูกนี้มาไม่ผ่านปูโยนะฮะ
Triol drives it forward.
บาซิสตูต้าครับ ไหลมาฟุนโดตอเรสเอาแล้วครับบาซิสตูต้าทำทางมาแล้วไหลคืนมาแล้วอย่างนี้ลงลงเรียบร้อยครับโอ้โห เข้าขากันจริงๆครับฟุนโดตอเรสครับผม โอ้โห
Well, you know,
ทำชิ่งกับบาสติสตูต้าครับผม
that on the training ground because it took
อุ้ย เอาเรื่องอยู่นะทุกคน
ball from back.
คู่นี้นะครับ
They really commit forward in numbers too.
ไปฮะสองหนึ่งครับ
Very well drilled.
เนมาเนมาจูนี่ครับ ดึงหล่อมา
Through.
ข้างในมีฮาแวตไม่ถึงฮาแวตครับ
Listen, when it comes to goals, Peter,
แล้ว
he's always the
ตอเรสยังไงครับ
and he's
อือหือ ย้อนหลังไปหน่อยนะฮะ
And here's Messi.
เมสซี่ครับดึงอยู่แล้วเปดรี้ให้ช่องนี้เมสซี่ปูโยถึงก่อนครับ ปูโยฝากมาข้างหน้าครับแล้วก็ไม่มีใครโดนเดยองดักได้
Ah,
ขายฮาแวตครับ
deserted them when they
เปลี่ยนมาเนมาจิ้มต่อคายฮาแวตไหลมาเอ็มบัปเป้มาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับ
Get himself offside.
โอ้โห ต่อเลสนะครับผม สองประตูที่เราได้นะครับ ตัวโกงใน part นี้ยังไม่ได้ยิงเลยนะครับผม เอาแล้วจ่ายพลาดลูกนี้ครับเอาละเอ็มบัปเป้ไหลมาลิโอเนลเมสซี่โอ้โหโดนวารานตัดหน้าครับ แน่เกือบไปครับผม
Forward. It's Fernando Torres.
ฟุนโด
Just brushed off
เอลนิโยนะครับผมฉายาเขานะ แต่ผมชอบเรียกตอแหล
Batistuta.
ไปครับจังหวะนี้ตอเลสหลุดแล้วครับผมเอาละตอเลสซันลูนี่เรียบร้อยครับผมว้าว มาแล้วครับผมเอลนิโยของเราครับผม
Run away with it.
แหมทำชิงกับคู่เดิมเลยครับ
So, so.
โอ้ทำชิงกันสองคนอีกแล้วครับบัสติตูต้ากับเอลนิโยครับ
Composure then. I mean, how often
เอาแล้วครับผม
do
สามหนึ่งไปแล้วครับ
he gets into
แต่มาดูจังหวะนี้ก่อนครับสวยครับดอนลาลุมม่าครับออกมาได้ดี
not him.
แล้วเคลียร์ไปข้างหน้าเลยครับสวยครับโคมาคืนแล้วยังได้อยู่ปูโย
Listen, it's up to them now how they
น้ำหนัก ไม่ดีแล้วครับ
from here, because For me, it's crying out for them to force the issue.
ไหลมา จังหวะนี้ครับ ไปข้างหน้าครับตอเรสเก็บบอลสวยฮะแล้วพักมาบาซิตูต้าตอเรสทำทางไปแล้วครับ
Oh, Peter, his body shape was the giveaway before he made the pass, and
ฟุนโด โอ้โหเจอสองไม่ไหว ครับ เจอชนแบบนี้ตอ
its obviousness was, was appreciated.
เรสก็ มี มีเบี้ยวอยู่เหมือนกันนะ หมดครึ่งแรกไปเลยครับผมสามประตูต่อหนึ่งครับผมเราได้จาก ฟุนโดตอเรสหนึ่งลูกครับ
Under these circumstances,
อุ้ย แล้วก็บัสติตู ต้าอีกสองลูกครับผม
or not, but
ถือว่าคู่นี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผม
the opposition can come out in the second half and improve to that degree.
เดี๋ยวผมอยาก เล่นไคฮาเวตมากเลย ไปครับผมเดี๋ยวเราปรับเป็นเบคแฮมนะครับผมมาเล่นในมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะแล้วก็เอาไคฮาเวตนะครับลงไปเสิร์ฟเกมรุกสักหน่อยครับ ผม
We're off again.
ไปชมเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับโอ้โหตัดมาก็ฟาวล์ซะแล้วครับผม ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยครับ เอาจะเอากันซะแล้วครับคู่นี้ มาดูลูกฟรีคิกครับเล่นสั้น อัลฟอนโซเดวิยัดมาที่เปดรีครับเจ้าหนุ่มคนนี้ได้ฉายาว่าปอดเหล็กครับโอ้โห อุ้ย เกือบไปครับทั้งสองมีเมสซี่ปันโอ้โหยังไม่เข้าเรดาร์ครับ
Well, he should have done better, and he knows it.
โอ้ โห เรดาร์ยังไม่มาครับเรโนเมสซี่ครับ
One eye then
part ที่แล้วเนี่ยฟอร์รันนะฮะ
force it.
ฝั่งเขานี่มีเมสซี่นี่ผมปวดหัวเลย โอ้ยอมรับเลยครับโหจริงครับผม มาครับเควิน ลูกนี้น้ำหนักโอ้โหแรงไปครับ
Pretty much the end of
แล้วเมสซี่อ่าแล้วครับเมสซี่ดึงดึงอยู่ข้างในมีฟาร์มาเอ็มบัปเป้หลุดเดียวลงลงเอ็มบัปเป้ยิงลูกนี้เรียบร้อย
They've done it!
โอ้โห
And the second half is off to a
สามสองครับผมเอ็มบัปเป้นะฮะ
The lightness of step, the sharpness of movement,
มาครับบาซิตูต้าโอ้โหเจอเสียบ
the certainty of finish.
ทำให้เสียบเมื่อกี้นี่หลุดเลยนะเอลนิโญ่ของเรา
Trying his luck from further out there.
เอาละครับผมในมาจูเนียร์ยิงเลยครับแหมไม่มีอะไรครับ
Warm like that. It's it's too
จังหวะเมื่อกี้นะเขาน่าจะกด fake shot นะแต่
to get through the score.
fake shot ไม่ติดนะครับเป็น น่าจะติด
This is threatening to become a really good game.
ปุ่ม ยิงนะครับผม
Well, I think they probably needed an early goal in this half just to give them the confidence
ตอเลส พักบอลสวยครับ ผม เดอะบอยเจอเสียบอีกแล้วไม่ฟาวครับ
and look for an equaliser.
โฟฟาน่า หาไว้ครับแทงมาเลยครับลูกนี้เอ็มบัปเป้ข้างหน้าไม่ผ่านปูโยครับ
Was stopped him dead in his tracks.
เบคแฮม ปาซิตูต้านะครับเอาละครับผมเดียวเอลนิโยไม่ได้ครับแต่ยังได้อยู่แถวสองเก็บมา
Here's Gerrard.
แล้วไหลมาลูกนี้ตอนเลนลงๆเรียบร้อยครับผมโอ้โห
Taken
ประตูที่สองมาแล้วครับผมเอลนิโยของเรานี่
And it's looking safe.
มีโอกาสลุ้นแฮตทริกกันอีกแล้วครับ
Was
สำหรับ
Okay.
เฟอร์นันโดตอเรสครับผม
almost two. Fernando Torres is the obvious danger.
ส่วนตัวผมรู้สึกว่าตอเรสนี่ยัง
Going way too much
ขาดในเรื่องของการกระหายในการทำประตูอยู่นะครับ แต่ว่าการหาช่องการจบสกอร์นี่ผมยอมรับเลยนะว่าทำได้ดี
reputation should be warning. Changed the
ในส่วนหนึ่งเลยนะครับ
somewhat.
ไม่แพ้พวก ลุมเลยนะครับผม
It's a whole different ball game now, Peter.
ไปครับ ไปกัน ต่อครับ
It's a test of how they manage
จากที่ผมเคยเล่นมานะครับ แต่ถ้าบางคนเล่นเข้ามือมากแบบ จบได้ดีอะไรกันนี้ก็เป็นที่ฝีมือของทุกคนนะฝีมือผมอาจแบบ
Sergio Ramos.
เล่นไม่เข้ามือกับตอเลสแต่ดูจังหวะนี้เนย์มาร์ปั่นลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับสี่สามครับผม
Well, reverse
ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยจะใช้ตอเรสสักเท่าไหร่หรอกนะครับผม
Almost criminal to
กองหน้าคู่ผมจะใช้แรดฟอร์ดกับ
identical
โรนัลโดนี่แหละนะครับผม
amongst the officiating stats.
เดี๋ยวเรามาทำให้ดูครับว่ามันจะโกงขนาดไหนนะครับ
Knew need, and
เป็นกองหน้าคู่ทีมหลักของผมเองนะครับผม
deserved.
โอเคมันดูในเกมกันต่อครับ
Have got ourselves a game here.
เดวี่ครับไหลมาเลยครับผมเนย์มาช่องนี้พื้นที่โล่งเลยครับผมเนย์มาเจอ
Here, and so this systems go now.
ไม่ผ่านวาระนะฮะ เจอลาดครับผม
And carry on. That's the job in a nutshell now.
บาสติตูต้า ยังไง เดยองครับ เนย์มาจูเนียร์ ทางด้านซ้ายครับอัลฟอนโซไหลมาแฟรงกี้เดยองปาดมาเอ็มบัปเป้ยังไงเคลียร์ไปก่อนสวย
Here's Neymar. Been cleared.
ฮาวเวิร์ดเคลียร์อืมไม่ถึงกระโดดไป เดิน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 
Messi.
เมสซี่ปั่น ยังไม่ผ่านครับฝ่ามาเลโอเนลเมสซี่ขึ้นมาสวยครับ เอาเลยครับบอลสวนของเราฟอนโดเลส
Right from the onset of desperation.
จะมาบาซิตูต้าหลุดโล่งๆเลยครับเอาเลยครับผม
To
ฟอนโดตอเรสเจอชนยังไงถึงบอลก่อนนี่ไปได้ต่อครับเอาเลยครับลงยิงเรียบร้อยครับผม
deliver.
เฟอร์นันโดตอเรสครับผมซันแฮตทริกให้กับทีมของเราครับผมโอ้โห
Strike. Well, given such an open invitation,
อู้ลูกแข็งลูกเบียร์นี่แกเอาได้อยู่นะทุกคน
away. Certainly has a bit of a, a shooting psychosis.
เอาเรื่องอยู่ครับผม
He was the one player that should have been pinpointed there.
ไปฮะเซอร์จิโอเดส
Both careless and costly
แหม่ลูกนี้
exit.
เดี๋ยวยองครับ
Made it three. Quite
เดี๋ยวยองฟาร์มที่ฮาวเวิร์ดก่อนแล้วฮะ
Well, he's been the
เอ็มบัปเป้ได้พลิกแล้วครับ แต่
on the pitch and devastating in front of goal.
จังหวะนี้
What
เซอร์จิโอเดสครับลงเกมรับได้ทันครับผม ทดเวลาบาดเจ็บสี่นาทีครับผู้ตัดสินครับผมสกอร์ตอนนี้เรานำอยู่ ห้าสาม แล้ว แล้วก็เอ็มบัปเป้ครับ
Flagged offside.
กลับมาจากตำแหน่งล้ำหน้าแล้วครับผม โอ้ยใน part นี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมที่เราได้เล่นโฟร์โดตอเรสนะฮะ ราคาดีด้วยนะครับผมทีมใครมีโฟร์โดตอเรสร่างไอคอนลิเวอร์พูลนะครับ ยืนคู่กับลุมก็
Gerrard.
โกงเอาเรื่องอยู่เลยนะครับ เปิดมาจังหวะนี้ก็น่าจะหมดแล้วฮะ หมดหรือเปล่าลูซินโอเคครับผมก็ใน part ที่สองในวันนี้ครับผมสำหรับรายการตัวโกงของเราเนี่ยเราก็
This is
โฟนดูตอเรสนะครับผมก็ ยอมรับเลยนะครับผม
followed in
เต็มสิบผมให้เก้าแล้วกันนะครับผม
Yeah, they had a game plan which was
โอเค นะครับผม Man of the Match ก็เป็นโฟนันโดตอเรสครับผมซันแฮตทริกไปในเกมนี้นะครับ
For me, they were
ฝั่งเขาก็เป็นคิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับผมแล้วก็คายฮาเวิร์ด โอเคเดี๋ยวเราไปดูแต้มกันนะครับว่าเราจะขึ้นมากี่แต้มนะครับ ขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง แต้ม ขึ้นมาห้าแต้มนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับ part ที่สองใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับผม part หน้าอยากให้เป็นใครนะครับผมใครคิดว่าโกงตัวไหนโกงคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ดูจนจบนะครับสวัสดีครับ
No fear, I'm standing right here, eyes peer with my mind clear. Never look rear, only up, never down, off the ground till I'm found. Hear the sound, listen to me now, as the beat pounds, every ounce of my effort pouring out, so you never have a doubt, do you like me now?